อย่าเพิ่งทำ OT ครับ ถ้าไม่ได้รู้สิ่งนี้ สวัสดีครับ ผมศักดิ์สอนเชยชมนะครับ ปัจจุบันเป็นนักธุรกิจและก็นักลงทุนนะครับ ก่อนอื่นต้องถามก่อนนะครับว่าเราเนี่ยทำ OT ไปเพราะอะไรนะครับ ถ้าเงินเดือนปกติเราพอใช้จ่ายอยู่แล้ว เราไม่มีหนี้สิน เราไม่จำเป็นต้องทำ OT นะ แต่ถ้าเกิดเรามีหนี้แล้วถ้าไม่ทำ OT นี่เข้าเนื้อแน่ๆ อันนี้อาจจะต้องทำนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาพูดในถึงกรณีแรกกันเนาะ คือเราก็พอจ่ายอะแต่เราแค่อยากทำ OT เป็นรายได้เสริม ถ้าแค่อยากทำ OT เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งเนี่ย ผมไม่แนะนำนะ ให้เราทำแบบนี้ครับ ถ้าเกิดเราอยากได้รายได้เสริมเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราควรทำนะครับ คือควรทำธุรกิจเป็นของตัวเองครับ หรือทำให้มีรายได้อีกช่องทางหนึ่งเข้ามาครับ อาจจะเป็น dropship affiliate marketing รับติว หรือเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับที่เป็นของเราเอง เพราะมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้มีรายได้จากทางเดียว และการที่ทำรายได้เสริมเป็นอีกอาชีพหนึ่งอย่างเงี้ย มันทำให้เราเนี่ยกำหนดรายได้ได้ ถึงในช่วงแรกเนี่ยเราทำอาจจะไม่ค่อยมีลูกค้านะครับ รายได้เสริมของเราอาจจะน้อยหน่อย แต่ถ้าเกิดเราทำไปสัก สอง ปี สาม ปี ห้า ปีเนี่ย เรามีความเชี่ยวชาญในด้านนั้นเนี่ย ต้องบอกเลยว่ารายได้เสริมอาจจะแซงรายได้หลักเราไปเลยก็ได้นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดรายได้รายเดือนของเราเนี่ยเพียงพออยู่แล้ว ถ้าเราต้องการรายได้เสริมนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำ OT นะ ผมแนะนำให้ไปทำอย่างอื่นที่เป็นของเราจะดีกว่า แล้วก็คุ้มค่ากว่า ถ้าเรามองในระยะยาว สาม ปี ห้า ปีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณฝึกตัวทักษะอย่างอื่น ให้คุณเชี่ยวชาญพอเนี่ย ผมยกตัวอย่างเช่น คุณทำเกี่ยวกับ dropship หรือ affiliate marketing เนี่ย คุณทำไปสัก หนึ่งถึงสอง ปีเนี่ย แล้วคุณเริ่มมีฐานลูกค้าซื้อสินค้ากับคุณซ้ำๆเนี่ย คุณก็สามารถมีรายได้เหมือนขั้นต่ำเนี่ยเดือนหนึ่ง หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่นได้สบายๆแล้วนะ ใครที่สงสัยว่า dropship หรือ affiliate marketing คืออะไรนะครับ มันคือการเป็นนายหน้าออนไลน์นะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยมีสินค้านะครับ มีลิงก์ของสินค้านั้น แล้วเราก็ไปแปะในช่องทางต่างๆนะครับ เหมือนกับเราปักตะกร้านะ ก็มีรายได้ก็มาจากทางนั้นได้แล้วเหมือนกัน ก็เป็นอีกช่องทางในการหารายได้เนาะ หรือบางทีคุณอาจจะทำตัดต่อแต่งรูป รับถ่ายรูป รับติวพิเศษ หรืออะไรก็ได้ที่คุณถนัด ผมมองว่าการทำรายได้เสริมเป็นอีกทักษะหนึ่งเป็นอีกช่องทางเนี่ย ในระยะยาวเนี่ยมันคุ้มค่ากว่าการที่เราเนี่ยทำ OT ที่บริษัทเดิมแน่นอน เพราะหนึ่งมันจะได้เป็นธุรกิจของเราด้วย สอง คือรายได้เนี่ยเพิ่มตามความขยันของเราเลย และยิ่งเรามีชื่อเสียง เราทำนาน เรามีลูกค้า เรามีความเชี่ยวชาญเนี่ย เรามีรายได้เพิ่มขึ้นได้มหาศาลเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ และก่อนจะจากกันนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ทางเรามีจัด Opportunity Day นะครับ เป็นงานสัมมนาทางธุรกิจนะครับ ที่ทำให้คุณเนี่ยแชร์ไอเดียกันนะครับ ทางธุรกิจว่ามีธุรกิจอะไรที่น่าสนใจ เทรนด์โลกเป็นแบบไหน ในปี สอง ปีนี้เราควรลงทุนด้านอะไรนะครับ ซึ่งเป็นงานที่เหมาะสำหรับคนที่อยากหาอะไรทำเพิ่ม อยากหารายได้เสริมนะครับ ตัวงานก็ให้เข้าฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเนาะ ถ้าใครสนใจที่จะเข้างานหรือรายละเอียดงานนะครับ ก็สามารถ inbox มาถามได้นะครับ ทั้งใน ไลน์ แล้วก็ใน ไอ จี นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ก็กด subscribe ไว้นะครับ จะมาแชร์ไอเดียในการหาเงินเพิ่มความมั่งคั่งอีกเรื่อยๆนะครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ